สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ม่อนเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผม เราจะมาทำการอันนี้กันนะครับผม เล่นเกม Free Fire นะครับผม ในโหมดที่เก่ามากครับผม เป็นโหมดที่เริ่มเริ่มของ Free Fire เลยนะครับผม หมาป่าเดียวดายนะครับผม แต่มันเคยใช้ชื่อเดิมว่า หนึ่งวีหนึ่ง ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด มา งั้นเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่า ดีกว่า แต่ก่อนไปขอเต้นก่อนเชียบอะเชียบอะเชียบปะจับปะระปะระเปียบไป เต้นเพื่อชัยชนะ <laughs> มา ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเก่งอะไรมาก มา มาละ เออเออไปเลยดิ นี่ก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมเอาไม่ได้อีก เอาไปเลยอีกดิเอาไปเลยอีกดิอืม โอ้ไม่ทันละ มา เตรียม ไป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 วนนี้อันนี้ง่ายๆคือมันเหมือนหนึ่งวีหนึ่งนั่นแหละอ่า สู้กันหนึ่งต่อหนึ่ง เห็นไหมเฮ้ย เราคว้ามาจากฝั่งนู้น ดูดูเฮ้ย เฮ้ย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งมากไอ้เกมเนี้ย เฮ้ย โอ้ยใช้ปืนเดียวกันเหรอ เฮ้ย จอกไอ้น้อง อย่าไปสู้กับพี่พี่ อะฮึถึงจะกากพี่หน่อยก็เถอะ พี่กากนิดหน่อยอย่ามาว่านะ เฮ้ย เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง เปลี่ยนเส้นทาง จะไม่ไปทางเดิมเว้ย เปลี่ยนทางดู ไม่ช่วย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้มาสี่แม่เมื่อ ขวาก็จะลงนี้ เออเออเออโดนต่อย จะใช้หมัดเลยน้อง เฮ้ย <laughs> คิดจะใช้หมัดเหรอจอกหนา โอ้ easy easy เข้าใจไหม easy เฮ้ย เอิ่ม ลูกสองลูกสอง ไม่ทันละ เอ้า กดมั่วเลย ออ Easy เข้าใจไหม มันเทพ easy ยังไงเจ้าก็ไม่มีทางชนะค่ะ ฉันเก่ง แต่ว่า <laughs> ไม่เก่งมาก เพราะว่าสมัยก่อนนี่บอกเลยว่าว่าแบบ สองวิตายอะเชื่อดิ สมัยก่อนผมเล่นเก่งมากเลยนะ เล่นแบบแบบ แวบตาเดียวก็ฆ่าคนได้หมดแล้วอะ ขี้หมูอะแต่ก็จริงนะ อันนี้เรื่องจริง คือแป๊บเดียวผมก็ฆ่าคนหมดแล้ว เพราะว่า สมัยนั้นมันผมเล่นเก่ง นะ อันนี้เรา หนึ่งสองสามจัดเลี้ยงฉัน มันอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นแบบนะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นแน่แอบเนียนสิเนาะ เล่นแบบนี้เหรอ ปล่อยให้ยิงด้วยไอ้หนุ่มคนนี้ <laughs> Easy easy เอ้ยเก่งขึ้นมาใส่อ่ะเราไปสายเติมแล้วกัน เออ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  เออ รู้อ่ะนี่อ่าเลือก เออ เอ้ยไม่ทัน ไม่ <laughs> เป็นไรปืนรัวก็ได้อันนี้มันรัวอันนี้มันรัวมากท่านผู้ชม บอกเลยมันรัวมากรัวจัดจัด อ่ะเปิดมาปลาเลยเหรอ เฮ้ย ครับ แต่ก็แค่หนึ่งอ่ะอย่ามาพูดเลย แค่หนึ่งอ่ะอย่า ได้หนึ่งแต้มอย่ามาทำเป็นอวดดีรัก เพราะเจ้ามันก็แค่ไอ้หนุ่มที่โชคดีแค่นั้นแหละ แต่ต่อจากนี้ไปไม่อ่อนให้แล้ว ผ่านมาบอกไว้ก่อนนั้นที่จริงข้าก็แค่อ่อนให้เจ้า ข้าอ่อนให้เจ้ามาโดยตลอดเลยเชื่อไหม <laughs> ให้แอบอยู่นั่นก็บอกไอ้หนุ่ม ฉันเห็นแกชัดเจนเลยนะรู้ว่าเปล่า แกปลาสุ่มสี่สุ่มห้าจริงอะ ไม่ออกบล็อก หนุ่มที่เทพที่สุด นี่ เข้าไปดิ <laughs> เดี๋ยวไม่ easy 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 อ่ะ แล้วก็ อ่า easy ง่ายง่ายเข้าใจไหม ผมผมผมมันง่ายเกินไปหรือเปล่า <laughs> ผมว่าง่ายนะ ง่ายมากเลย แป๊บเดียวก็ชนะละ โอ้อยู่แล้วอยู่แล้ว คนมาหล่อเท่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ